วันนี้ไร่ทิพย์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการปลูกทุเรียนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้พวกเราทดลองปลูกคราวนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ ก็หนึ่งที่สำคัญเลยขาดไม่ได้มีต้นทุเรียน แล้วก็มีทรายหยาบ ต้องเป็นทรายน้ำจืด แล้วก็ฟาง แล้วก็มีดสำหรับตัดราก แล้วจอบสำหรับขุด ไม้ปัก แล้วก็เชือกสำหรับมัดต้น ทุเรียนเราตั้งตากแดดมาครึ่งปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำร่ม แต่ถ้าของใครเพิ่งซื้อมาต้องมีอุปกรณ์การทำร่มจะเป็นก้านมะพร้าวก็ได้ หรือจะเป็นสแลนก็ได้นะคะ อันนี้เราจะมาสาธิตกันจริงๆเลย ดินที่ไร่ทิพย์นี่ ยกไว้โคกไว้ความกว้างห่างนะคะ10 คูณ 10เพราะฉะนั้นเราจะวางระบบน้ำไว้2ระบบ ทีนี้เราจะมากะเกณฑ์การปลูกนะคะ คือเราจะวัดเลย จากนี่มาถึงนี่นะคะ แล้วเราจะกะไว้ แล้วก็วัดจากนี่มาถึงนี่ แล้วเราก็กะไว้พอดีเลย เป๊ะนะคะ1จอบ พอ1จอบแล้วเรารู้จุดศูนย์กลางเสร็จนะคะ จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ การปลูกทุเรียนให้ได้ผลเราจะขุดแบบนี้นะคะ ขุดแบบนี้รอบเลยนะคะ ดินนี่เป็นดินเซ็ตตัวแล้วนะคะ ถ้าของใครที่เป็นดินถมใหม่ๆ ก็ระวังดินยุบ พอดินยุบมีผลต่อทำให้ทุเรียนไม่โตอีกนะคะ เราจะขุดแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะขุดลึกประมาณครึ่งต้นทุเรียนพอไม่ต้องลึกเยอะเพราะเราจะปลูกครึ่งต้น สาเหตุที่เราจะปลูกครึ่งต้น เพราะว่าเราจะทำคูนไว้เพื่อต่อไปเราจะเสริมดิน หรือเราจะเพิ่มปริมาณดินเราก็เพิ่มได้ แล้วก็เพื่อไม่ให้ทุเรียนแฉะด้วยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็ขุดรอบๆ การที่เราเอาดินใส่รอบๆ ที่เราต้องเน้นนี่ เพราะว่าหนึ่งถ้าเราไปกองไว้ที่เดียว แล้วเวลาดินไม่พอ เราไปเอาดินตรงไหนมากน้อยเกินไป เป็นแอ่งอีกเรามาดูการตัดรากทุเรียนนะคะ เราก็จะวางไว้ที่สูง เพื่อไม่ให้ทุเรียนปลายกิ่งปลายใบไหม้นะคะเรามาดูกันนะคะ เวลาพลิกเราก็ต้องพิถีพิถันหน่อยนะคะ เพราะใบอันนี้นะคะบางคนตัดไม่หมดนะคะ ตัดแต่รากใหญ่ไม่ใช่ รากฝอยเราก็ต้องตัดนะคะ รากฝอยทุเรียน เพราะว่าเราจะให้เขาแตกใหม่ ถ้าว่าเราไม่ตัดรากฝอยเวลาเราวางไปรากเขาจะขด เล็กๆก็ขดได้ ขดคือการไม่แตก แต่ถ้าเราตัดหมดเดี๋ยวก็จะแตกจาก1เป็น2 2เป็น3อะไรของเขาตามนะคะ แล้วเราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ มีดเราก็ต้องใช้ใหญ่หน่อยเล็กๆก็ตัดไม่ได้นะคะ นะคะ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ทั้งรากฝอยรากใหญ่เราตัดหมด คราวนี้เราก็จะมาใส่ทราย นะคะ ถ้าคนที่ไม่แม่น เราต้องวางดูก่อน อันนี้เขาลึกไปหน่อย พอเขาลึกไปหน่อย นะคะ เราก็ต้อง นี่ค่ะ นะคะ รอบๆเลยเพื่อไม่ให้ทุเรียนน่ะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งหรือแฉะน้ำ ถ้าเราทำไม่เสมอปั๊บเขาแฉะน้ำไปหนึ่งข้าง รับรองทุเรียนไม่โต นะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ทรายไปประมาณครึ่งกระป๋อง ต่อหนึ่งต้นเลยนะคะ แล้วเราก็ จะเกลี่ยแบบนี้เลยนะคะ นะคะ เกลี่ยแบบนี้เลย แล้วคราวนี้เราจะวางต้นทุเรียนนะคะ ปึ๊บลงไปตรงกลาง นี้เลยเนี่ยแค่นี้เลยค่ะ ไม่ต้องลึก แล้วคราวนี้เรามาดูวิธีการกบนะคะ กบเราจะกบแบบนี้เลย เขี่ยให้เสมอมาก่อน นะคะ เขี่ยเสมอก่อน สาเหตุที่เราต้องวางเสมอ เพราะว่า ตรงนี้สำคัญนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะดู เราจะไม่ทำตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เพราะเดี๋ยวเราปลูกฟางแล้วถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็ไม่รู้อีก ทุเรียนก็จะไม่เสมอไม่โต นะคะ เราปิดข้างบนนิดเดียวแต่เราไม่ปิดเยอะนะคะ นะคะ แล้วแถวนี้ระวังถ้าเราทำไม่ดีปุ๊บตรงนี้เขาจะยุบขังน้ำอีก คราวนี้เราก็จะ นิดนิด นะคะ นิดนิด นิดนิดพอ นะคะ คราวนี้เราก็จะมาปักไม้ อ้าวที่เราลืมพูดว่าเราจะหันปากใบไปทางทิศตะวันออกแต่ด้วยความชำนาญ
ทิศตะวันออกอยู่ทางโน้น
นะคะ เราหันแล้ว ทุกคนก็ต้องดูด้วยลืม แต่อันนี้มันหันอยู่แล้วมันปลูกซะเคยชินแล้วค่ะ
อัตโนมัติเหรอคะ
อัตโนมัติ เราก็จะปักไปเลย เราอย่าไปปักตรงนี้นะคะ เพราะจะทำให้รากขาดอีก นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาทราย เอา
ฟาง
วางปิดนะคะ การปิดเดี๋ยวเราจะแหวกตรงนี้ไว้ นะคะ เราจะกว้างแค่ไหนแล้วแต่เราเลยค่ะกว้าง แล้วแต่
แล้วแต่ฐานะ
<laughs> เดี๋ยวเราเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้เราเพิ่มได้ตลอดเวลาพอเขายุบเราก็เพิ่มได้อีก อันนี้เราแค่สาธิต นะคะ
เหลือไว้ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ เพื่อให้อากาศจะหายใจ
ตรงโคนนิดนึง
ครับผม แล้วเราก็จะมามัดนะคะ เราจะมัด3เกาะก็ได้ นี่ตรงนี้ มัดพอหลวมๆเราไม่ต้องดึงมาแบบนี้ บางคนชอบดึงมาแบบนี้ไม่เอานะคะ มัดพอหลวมๆสบายๆกันโยกค่ะ เพราะว่าถ้าเขาโยกแล้วเขาจะไม่โต นะคะ แล้วเราก็ต้องจับแต่งตรงนี้อย่าให้ไปโดนไม้นะคะ
พอหลวมๆนะคะ
พอหลวมๆแล้วเราต้องคอยดูด้วยนะคะ แล้วก็ที่สาเหตุที่เราต้องปักไม้สูง เพราะว่าให้นกเกาะ ถ้าเราไม่ปักไม้นกก็จะมาเกาะยอดหัก ทุเรียนเรายอดก็จะหักตลอด อันนี้ไว้สำหรับนกเกาะ และการที่เรามัดหลวมๆเดี๋ยวต่อไปดินเรายุบอะไรเราก็สามารถกดไม้ได้ ถ้าเรามัดแน่นเราจะทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
แค่นี้เป็นอันเสร็จพิธี ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
เนี่ย